สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 มานำเสนอครับ ผลงานรัฐบาลลูกเทวดา เสียดาย ไม่ได้ฟังนายกเศรษฐาแถลงผลงานในรอบ 60 วันเมื่อค่ำวาน 9 พฤศจิกายน 66 เพราะท่านแถลงตอนค่ำ ครั้นจะฟังก่อนคุยไทยโพสต์ก็จะตกรถตกรา ไทยโพสต์มีรายได้ทางเดียวคือขายหนังสือพิมพ์ ตัวก็ขายแต่ไม่มีคนซื้อ ถ้าตกรถก็อดขายหมายถึงอดข้าวไปด้วย ฉะนั้นขอคุยล่วงหน้าถึงผลงานรัฐบาลเศรษฐาในสายตาผมล่วงหน้าละกัน พูดกันตรงๆเลยนะ ผมว่าท่านนายกยังไม่จำเป็นต้องแถลงผลงาน ไม่ใช่รัฐบาลท่านไม่มีผลงาน หากแต่ในความเป็นรัฐบาล ที่เพิ่งเข้ามาบริหารราชการงานเมือง ผมคิดว่า2 เดือน งานที่จะงอกให้เห็นนำมาขายได้มีอย่างเดียวคือ ผักชี แต่งานบริหารประเทศไม่ใช่การทำไร่ผักชี ผมจึงไม่เข้าใจว่าท่านจะเอาอะไรที่เป็นรูปธรรมมาคุยอวดเป็นผลงาน อยากออกโทรทัศน์จะพูดอะไรก็พูดไปแต่ไม่ควรบอกว่าแถลงผลงานในรอบ 60 วัน เข้าเนื้อเข้าตัวเปล่าๆ เพราะคนมีประสบการณ์ในการทำงานบริหารเขารู้ดีว่าระยะแรกที่เข้าไปบริหาร ไม่ใช่ตื่นเช้าคว้าไม้กวาดกวาดขยะใส่ปุ้งกีไปเทลงถังแล้วบอกนี่คือผลงาน ก็ใช่ แต่เป็นงานคนกวาดขยะ จะทำยังไงจึงจะให้คนมีสำนึกไม่ทิ้งขยะลงถนนนี่ต่างหากคือผลงานผู้บริหาร การศึกษาปัญหาการจัดลำดับความสัมพันธ์ก่อนหลังของงาน การทำความรู้จักคุ้นเคยกับคนในแต่ละหน่วยงาน พูดตรงๆคือแผนงานเป็นระบบข้อมูลบุคลากรเงื่อนไขปัญหาอุปสรรค ภารกิจต่อเนื่องที่ค้างคาเหล่านี้ต่างหากคืองานบริหาร ในขั้นแรกของมืออาชีพที่คนเป็นผู้บริหารจะต้องศึกษาประมวลทำความเข้าใจจัดหมวดหมู่จัดวางขั้นตอนตามความจำเป็นและความสำคัญ เมื่อรู้งานแล้วต้องรู้คนในงานนั้นๆก่อนให้มากกว่า 60-70% ด้วย ผมให้เวลา3 เดือนด้วยอ้าว ถ้าจะลำดับความสำคัญของงานของปัญหาทั้งเฉพาะหน้าเร่งด่วน และทั้งปัญหาพื้นฐานงานตามระบบประมวลเข้าแผนจัดวางตามเทอมเวลาแล้ว จากนั้นค่อยหว่านกล้าหว่านเมล็ดลงดิน ทอดเวลาสัก6 เดือนถึง1 ปีทีนี้แหละ ผมว่าทุกอย่างมันจะมีผลคืบหน้าให้เห็นเป็นระบบไปตามขั้นตอนเยี่ยงผู้บริหารมืออาชีพ มากกว่าการเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วกางนโยบายพรรคตามสัญญาว่าจะให้ตอนหาเสียงเป็นสรณะ การเอานโยบายที่ใช้หาเสียงมาเป็นนโยบายบริหารประเทศเป็นวาระด่วนวาระแรก แล้วตะบี้ตะบันให้แต่ละกระทรวงแต่ละองค์กรทำงาน โดยใช้เงินงบประมาณไปสนองสัญญาว่าจะให้ มันจะชิบหายทั้งรัฐทั้งราษฎร์ซึ่งผู้นำบริหารที่ดีไม่มีใครเขาทำกัน อะไรคืองานสนองโจทย์ชาติบ้านเมืองของคนปัจจุบัน และลูกหลานสู่ทางอนาคตที่ยั่งยืนมีปัญหาที่ต้องฝ่าฟันไปสู่ตรงไหนก็ปักธงมุ่งตรงไปทางนั้น นั่นคือผู้บริหารที่สังคมชาติต้องการ รถไฟฟ้ามีเป็น10 สาย ลดค่าโดยสารเหลือ20 บาทแค่2 สาย 3 เดือนหรือลดค่าไฟค่าน้ำมัน 2-3 เดือน แบบนี้เขาไม่เรียกผลงานเขาเรียกว่าแก้บน แจกคนละ 10,000 กับคน56 ล้านนั่นเหมือนกัน โม้แหลกแจกแน่แต่เอาเข้าจริงกำลังหามุมสลบหลบตีน ขึ้นเงินเดือนค่าราชการปรับค่าแรงขั้นต่ำก็ไม่ต่างกัน มันงานแก้บนทั้งนั้นพูดก่อนค่อยไปกะล่อนทีหลัง อย่างนี้ถ้านับเป็นผลงานรัฐบาลในรอบ60 วันผมเป็นเศรษฐามีใครเขียนให้แถลงจะบอกเขาว่า หน้าผมยังไม่ด้านพอ พูดกันตรงๆในพรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีที่ส่อแววมีผลงานเป็นสาระเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคตมากที่สุด ผมยกให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม ไม่เชื่อแล้วดูกันไป ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยยังอยู่ 60 วันที่ผ่านมา เศรษฐานอกจากปล้ำจะแจกเงิน 5.6 แสนล้านบาทให้คน 56 ล้านคนคนละ 10,000 บาท กับปากไวเป็นผลงานแล้วอย่างอื่นมองไม่เห็น กระทั่งแววคนทำงานบริหารเป็นเอาเข้าจริงสิ่งที่คุยสิ่งที่เห็นใช่สิ่งที่เป็นก็หาไม่ งบประมาณแผ่นดิน อนาคตประเทศชาติและประชาชนในทางยั่งยืน ปัจจุบันปัญหากับปัจจุบันชีวิตของประชาชน ทั้ง3อย่างนี้ นายกเศรษฐาจัดวางอัตราส่วนบนฐานความสมดุลสู่ทางรอดทางยั่งยืนที่มั่นคงอย่างไร เห็นแต่นำทั้ง3อย่างนั้นวางบนฐานสัญญาว่าจะให้ตอนหาเสียง แถมดูท่ามุ่งเน้นภาคและจังหวัดที่เลือกพรรคเราอีกต่างหาก ไม่ผิดหรอก ความต้องการประชาชนคือสิ่งที่รัฐบาลต้องรับฟัง แต่ผิดถ้าจะตอบสนองทุกเรื่อง รัฐบาลเหมือนพ่อแม่ ชาวบ้านเหมือนลูก ถ้าพ่อแม่ตามใจลูกทุกอย่างโดยไม่คำนึงถึงเหตุผล อนาคตลูกเทวดาจะมี3ทาง 1. ไม่ตายดี 2. ขี้ยา และ 3. หาแผ่นดินอยู่ไม่ได้ หนทาง 4 คือทางสู่เก้าอี้นายกก็อาจจะได้แต่ลงท้ายอาจไปจบในทางที่ 5 คือทางหมาลอด ความจริงรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมีบุญมาก อยู่สบายกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นล้านล้านเท่า ขั้นแรก ขบวนการปั่น hate speech ติดแฮชแท็กก็ไม่มี fake news ก็ไม่มี เพราะพวกทำได้เข้าสู่กระบวนการอำนาจกันแล้ว ขั้นที่ 2 การปลุกม็อบลงถนนก่อจราจรมุ่งล้มรัฐบาล รวมทั้งนักวิชาการจารย์มหาลัยและสื่อรุมกระซวกรายวันก็ไม่มี ขั้นที่ 3 เป็นรัฐบาลระบบรัฐสภาที่มีฝ่ายค้านแทบกับไม่มี เพราะรัฐสภายุคนี้เหมือนบ้านที่เลี้ยงแมวแต่ไม่จับหนู เลี้ยงหมาเต็มใต้ถุนบ้านแต่เปลืองน้ำข้าวเปล่า เพราะไม่เห่าสักตัว ขโมยขโจรมันจึงขึ้นบ้านปล้นได้สบายใจ เนี่ย รัฐบาลไหนจะโชคดีเท่ารัฐบาลเศรษฐาเป็นไม่มีแล้ว ดังนั้นจะดีจะเลวรัฐบาลจะอยู่ยาวอยู่สั้น ไม่มีมารขวางตีนเลย ทั้งหมดอยู่ที่ตัวทำนำบริหารเองโดยตรง ถ้าจำไม่ผิด สมัยลุงตู่เป็นนายก รัฐบาลเลือกตั้งเดือนกรกฎาคมปี 2562 เข้าบริหารปุ๊บ เพื่อไทยฝ่ายค้านเตรียมยื่นซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจปั๊บ เห็นไหม ลุงตู่ทำบุญมาน้อย เทวดาเลยไม่คุ้ม ขนาดขมิบตูดยังแทบถึงโทษประหาร แต่เศรษฐาเพื่อไทยเขาทำบุญมามาก เทวดาตั้งแต่ชั้น 1 ยันชั้น 14 คุ้มเลยสบาย ขนาดก้าวไกลที่เคยประสานเขี้ยวฟัดลุงตู่มาด้วยกัน แต่กับรัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกลเป็นดอกรักสัตว์แสนรู้ไปซะงั้น ก็รู้หนึ่งนายสองสายปลอกคอ แยกกันรอถึงวันที่ร่วมเพื่อล้มได้สำเร็จ รัฐบาลเศรษฐาโอกาสได้แถลงผลงานมี แต่ไม่มีผลงานไหนที่ประชาชนส่วนใหญ่จะยอมรับได้ว่าเป็นผลงาน เพราะทักษิณนักโทษเด็ดขาดคนเดียว นายกเศรษฐายังปล่อยให้เป็นพ่อทูลหัวของรัฐบาล และทูลให้เป็นนักโทษเทวดา อยู่เหนืออำนาจ3สถาบันหลักของประเทศ ทำให้นิติรัฐนิติธรรมหมดความศักดิ์สิทธิ์ ต่อจากนี้ทักษิณจะเป็นเนติแบบแผนใหม่ ให้คนติดคุกอ้างสิทธิ์เหมือนทักษิณบ้าง รัฐบาลเพื่อไทยที่เคยร่วมตะโกน รัฐบาลประยุทธ์บริหาร2มาตรฐานสร้างความเหลื่อมล้ำ วันนี้เศรษฐาในฐานะนายกจงพิสูจน์ด้วยการกระทำ นำนักโทษทักษิณกลับเข้าคุกให้ได้ ได้วันไหนวันนั้นคุณคือนายกเหนือนายกเหนือกระทั่งพลเอกประยุทธ์ตอนเป็นนายก เพราะคุณคือนายกผู้กอบกู้อำนาจอธิปไตย คืออำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการกลับคืนมาให้ปวงชน ครอบครัวชินวัตรไม่ใช่ปวงชนหรือเศรษฐาว่าใช่ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ